สวัสดีครับผมประสานตื่นเต้นบ่
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่ง กับเช้าวันใหม่ มันเป็นเช้าบ่ายๆสาวชานเนาะ
<chuckles> บ๊ายบาย
พอพี่เขาว่าจะแปลกว่าคลิปนี้บ่าวเหนือไม่ได้นั่งกินข้าวอยู่ในห้อง
อืม
วันนี้เหมือนที่พูดกับพี่เขาไว้เนาะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานจะ
อืม
มาตรวจโรค
ตรวจโคโรนา
โคโรนา
ตรวจโควิดนะจ๊ะ
ก็เลยนั่งแท็กซี่มาตรวจครับเลยสองคนมากับสาวอีสานสองคน มาไหนสาวอีสานนี่
จ๊ะเขาเอิ้นหยังบุเอิ้นว่าจังไดก็ ฮะ
เดี๋ยวนี้ที่บ่าวเหนือมาลงนี่คือเนี่ยครับ อะไรอย่างก็สั่งทางโพซอนโก้โพกอนโซ
มันสิหมายถึงภาษาอังกฤษสาวอีสานอ่านน่ะ Health Center
คือ
มันเป็น หน่วยงานเกี่ยวกับศูนย์สุขภาพของบ้านเขา
ซุ้มนี่ละเพิ่นจะไปตรวจโรงงานจะไปตรวจอย่างเหมือนพานอย่างก็
เออ เหมือนพันห้าสอบ้านเฮาน่ะ
ห้าสอบบ้านเฮาเพิ่นจะมีรูปในยอสาวสารเนาะ
นี่ละนี่ละ เออ
แต่ยังทันได้เข้าไปเด้อพี่น้องเอ้ยแต่บ่าวเหนือเห็นป้ายแล้วว่าเลข19อย่างนะแต่ขออนุญาตจำทันได้ไทยสาวสารเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาส
เออ เออ เออ
ก็ไปถ่ายข้างในเอาดีกว่าเนาะ
เออ
ไปสาวสารตื่นเต้นบ่
เติบหนึ่งอยู่ดิย่านเจ็บนะ
ใส่
ชุดทำงาน
ชุดทำงานนะพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาวันนี้จ้ะพอดีเท่าแกโทรถามให้ว่า จะตรวจโคโรนาสำหรับคนต่างชาติหรือว่าคนทั่วไปที่ต้องการตรวจโคโรนาตามกฎหมายเนี่ย จะสิ้นสุดวันไหนของเขตเฮาวะนะ ที่นี่พนักงานก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ค่ะเท่าแกก็เลยยังรีบจ้ะ
ไปเลย
ให้บ่าวเหนือสาวอีสานเลิกทำงานก่อนเลย
เพราะว่าแกไม่ได้มาส่งแม่นเลิกกับสารให้มาก่อนแล้วกลับไปทำงานใหม่
กลับไป
<laughs> ชุดทำงานไปสารเข้าไปก่อนเนาะการแบบพิษครับ มาถึงที่ตรวจโรคแล้วครับพี่น้องเอ้ย บ่าวเหนือตรวจไปแล้วครับเจ็บขนาดเลยโอ้โห สาวอีสานยังรอตรวจอยู่ครับ วันนี้บ่าวเหนือสาวอีสานมาตรวจโรคโคโรนา โอ้ เจ็บพี่น้องเอ้ย ต้องกรอกอีก นิดหน่อยครับ รถคนเกาหลีก็มาต่อคิวนะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ต่อไป2-3 คันด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้มารอสองสาม แต่ไม่เจอคนต่างชาติสักคนเลย
연락처 핸드폰 번호. 혹시 지금 아파요? 아픈 데 있어요? 없어요?
เขาก็สอบถามครับว่าเอาเป็นไข้เป็นหยังบ่
혹시 생년월일이 어떻게 되세요?
네?
생일.
생일.
그 여권 한 번만 다시 보여주시겠어요?
1980.
80년 10월 1일?
네, 10월 1일이요.
보건소 안으로 들어가시려고요?
인.
그러면은
네.
정면
สารแย่ดังแล้วพี่น้องเอ้ย
보건소 업무 보세요. 보건소 업무 보세요. 그러면은 앞으로 중앙 정면으로 들어가셔야 돼요. 화면은 맞으세요?
สารช่วย
네.
우리 다 됐습니다. 다 됐어요. 네. 감사합니다. เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยพี่แม่สาวจัน เตรียมแต่ไปพาสปอร์ตมาตรวจฟรีครับ โอ้เจ็บป่ะสาวจัน น้ำตาคือไหลเนี่ย
เติบหนึ่ง แต่มึงอยู่เนี่ยเนาะ
มาตรวจได้เลยตรวจฟรีไม่มีคนเลยเนาะ แต่ที่เขตบ่าวเหนือนี่ จะสิ้นสุดละเนาะ
มันจะสิ้นสุดแล้วคนเลยบ่เยอะ
แม่นอยู่ สาวสารเจ็บบ่
เติบหนึ่งอยู่ได้จ้ะจะว่า
เนี่ยเนาะศูนย์ตรวจโคโรนาที่บ่าวเหนืออยู่เนาะในเขตบ่าวเหนืออยู่นั่งแท็กซี่มาอีกครับตรวจฟรี
ในเขตบ่าวเหนือสาวอีสานอยู่
สำหรับคนต่างชาติมีแค่ใบพาสปอร์ตแล้วก็มาเพิ่นจะตอบคำถาม
พาสปอร์ตอ้ายมีไหน
อยู่นี่สาวจัน
ของเปิ้นเด้
เตรียมใบพาสปอร์ตเอาของเจ้าของอยู่ใส่
ก็เปิ้นยื่นกับโทรศัพท์ของอ้ายเมื่อกี้
กะ
นี่ดีเออ
เขาก็กรอกเราไม่ต้องกรอกอะไรสักอย่างเนาะ
เขาจัดการให้หมด
พนักงานกรอกให้เราหมดครับแค่ถามว่าทำงานอยู่ที่ไหน แล้วมาได้กี่ปีแค่นั้นละแรกเขาถามหาตั๋วเครื่องบินก่อนเขาก็ว่าผมไม่มีตั๋วเครื่องบินผมมาหลายปีแล้วจบเลย
อืม เขานึกว่าเขามาท่องเที่ยวในเกาหลีอยู่ในช่วงกักตัว2 อาทิตย์
เมียนอยู่เมียนอยู่
อืม
ผมว่าไม่มี
แค่มาตรวจตามกฎหมายของเกาหลีเฉยๆว่าแบบนี้
แม่นอยู่
เขาถามว่าเรามีอาการเจ็บหรือเปล่าเจ็บปวดตรงไหนหรือเปล่าอืม
มีอาการเป็นไข้ปวดหัวหรือเปล่า เขาก็บอกว่าไม่มีแล้วเขาก็ถามว่างั้นมาตรวจทำไม เขาก็บอกว่ามันเป็นกฎของเกาหลีเพิ่นบอกให้คนต่างชาติมาตรวจหมู่เพื่อนฝูงบอกให้มาตรวจแบบนี้ก็เขาก็ว่าอ๋อ
อ๋อ
ก็ให้ตรวจครับ เพิ่นจะเรียกอย่างก็ในเขตบ่าวเหนืออยู่นี่นะ โพกอนโซพี่น้องเอ้ย สั่งทางโพกอนโซ ที่จริงมาตรวจก็ดีนะครับบอกให้เฒ่าแก่พามาก็ได้แต่บ่าวเหนือสาวอีสานเฒ่าแก่
บ่ว่าง
ไม่ว่างเพราะว่าคน
เพราะว่าบ่มีคนงาน
ไม่มีคนงานเนาะสาวอีสานเนาะ
เออ
หัวบ่าวเหนือสาวอีสานเดินไปไหนมาสาวอีสานไปเดินขึ้นแท็กซี่อยู่หน้ามึงอะ
พูดแล้วอยู่นี่ไปมีแท็กซี่อย่างนั้น
เออ
โอ้ยมีซากุระมาแล้วนะ
เนียนอยู่
อาทิตย์หน้าจะได้พาพวกพี่ชมพอซากุระแล้ว
ไปสาวอีสาน โอ้กี้โดนเยเขาไปลึกๆได้ผู้สาวนั่นกันเลย สาวอีสานน้ำตาไหลเลยมันบอก
เจ็บเติบหนึ่งอยู่เด้เนาะ
บ่าวเหนือสาวอีสานสงสัยได้เดินออกไปข้างนอกแล้วครับ
มาแล้ว
ดอกซากุระเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ
ซากุระเด้นั่น
เออ
ไอ้พอสองอันนะข้างล่างนั่นเนาะ
ไหน
อันเนาะ
นี่ยัง
นกเป็ด
โอเป็ด ไปสาวอีสาน อย่างที่บอกนะครับ คนต่างชาติอย่างเราไม่ต้องกลัว แม่นบอกสาวอีสาน
เขาก็แค่ถามเขาว่า ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดใช่ไหมที่มาตรวจโคโรนาเนี่ยบ่าวเหนือก็ตอบไปว่าบ่
เออ
มาตรวจตามกฎหมายของเกาหลีที่อยากให้คนต่างชาติมีความร่วมมือ
แต่กี้ไทยก็สามารถจะพูดแรงได้แล้วก็สามารถเข้าไปใกล้เพิ่นได้เพราะว่า
อืม อืม
เขาก็กลัวละเมิดลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะสาวอีสานเนาะบ่าวเหนือก็ถ่ายคลิปได้แต่ไกลๆ
เออแม่นแล้ว อืม
ตอนที่เดินเข้าไปก็บ่กล้าถ่ายนะครับพอดีไปตรวจของบ่าวเหนือเสร็จแล้ว
อืม
ค่อยมาถ่ายของสาวอีสาน
พูดถึงว่าไม่ต้องกลัวอย่างเลยจ้ะพนักงานก็พูดกับเราดีมากเลย
เออเนี่ยสาวอีสานเนี่ย
อะอย่าง
สื่อเพิ่นน่ะฮะเนาะ เนี่ยครับ นิ้วชี้บ่าวเหนือนี่
สัญลักษณ์ของ
สั่งทางโพกอนโซ อาจจะเป็นศูนย์
ศูนย์สุขภาพ
สุขภาพหรือว่า ตรวจแต่มันมีรูปกากบาทก็คือ
อืม
ตรวจโรงงานตรวจสุขภาพตรวจอย่างของโรงงานของ ความสะอาดของนี่หรือไป
เมื่อกี้น่ะ มันก็มี คนบ้านเขามาตรวจตัวสาวอีสานนะพนักงานถามสาวอีสานพร้อมนะ
ว่า
มากับคนผู้ชายคนตรวจเมื่อกี้แล้วอาจารย์ชีนี่มานำบอกว่าสั่น สาวอีสานก็เลยว่าไม่ได้มามาสองคนเอ้าว่าสั่น แกอยากตรวจว่าสั่น
ไอ้ลุงว่านั่น
พนักงานก็เลยบอกแกว่าถ้าบ่มีอาการหยัง ก็บ่ต้องเฝ้าตรวจเด้อเดี๋ยวรอก่อนว่ารถมันเต็มว่าสั่น
ที่จริ งเพิ่นก็แบบคนเกาหลีมาเพิ่นก็บ่ตรวจนะครับ
คนเกาหลีเพิ่นบ่ได้บังคับ
แต่เพิ่นบางเปิดโอกาสให้คนต่างชาติมากกว่า
อืม
แต่ที่แรกเพิ่นก็ถามบ่าวเหนือเยอะๆนะว่าอย่างเหรอ จะมาตรวจทำไมบ่าวเหนือก็บอกให้เพิ่นว่า
อืม
มันออกโทรทัศน์ของเกาหลีว่า ถาเป็นขอความร่วมมือจากของคนต่างชาติให้ไปตรวจโคโรนา
ขอค้วามร่วมมือ
ก็บอกแค่นี้เพิ่นก็อ๋อเพิ่นมีสองคนผู้สาวนะครับ
เออ อืม เพิ่นก็บ่ได้บังคับจะบ่าวเหนือสาวอีสานบ่มาก็ได้แต่เฒ่าแก่น่ะบอกว่า
มาก็ได้
ช่วงเนี้ยเขาเปิดให้ตรวจฟรีก็ไปตรวจไว้ก่อนเพราะว่าอีกจักหน่อยถ้ามันมีกฎหมายเข้ามาใหม่ เขาจะให้คนต่างชาติตรวจหมดทุกคนอย่างเขาจะได้เสียเงินเฒ่าแก่บอกแบบนี้
แม่นอยู่
เขาได้จะได้มีข้อความจากศูนย์นะว่าเขามาตรวจแล้วว่าเขาบ่ได้มีเชื้อบ่มีหยัง
แม่นอยู่
ให้เพิ่นดูว่าเขาตรวจเรียบร้อยแล้วเฒ่าแก่บอกแบบนี้ก็เลยมาจ้ะ
เพิ่นจะเอามีไม้สองด้ามแทงปากข้างหนึ่งแทงดังโอ้โห
ถามว่าอยากมาไหมก็บ่อยากมาดอก
ไม่อยากมาเพราะเขาก็กลัวเนาะสาวสารเนาะ
เจ็บดังจนป่านนี้ละ
แล้วก็เขาก็เสี่ยงพร้อมครับบ่รู้ว่าไผจะเป็น
เขาก็เสี่ยงความเด้เพราะว่าคนอื่นเพิ่นก็มาตรวจ
กี้ออกนี่ก็ได้แม่นบ่สาวสารนี่
ออกไส
นี่
ออกมาทางนี้เพิ่นก็บ่ให้หยัง
ไป ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ยังติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆครับ
แค่มาบอก
แต่เป็น
เล่าสู่กันฟัง
แต่ก็เป็นคลิปที่ว่า ก็อยากจะบอกผ่านทาง YouTube ไปว่า เขามันต้องไปกลัวอย่างเนาะสาวอีสานเนาะ
สำหรับคนที่อยากตรวจนะ
แม่นอยู่ ก็ตรวจนั่นแหละครับดีครับติดตามคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อืม
กด Subscribe เป็นกำลังใจเป็นข่าวสารน้ำเด้อครับติดตามคลิปหน้านะครับ
ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ